ข้อแรกนะครับ ถามว่าเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาชุมชนข้อใดไม่ใช่หรือข้อใดไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาชุมชน กนะครับทำให้คนมีคุณภาพขอทำให้คนมีรายได้คอทำให้คนมีคุณธรรมงอทำให้คนมีความสุขนะครับหลักการทฤษฎีของการพัฒนาชุมชนนะครับก็ถ้าท่านอ่านนี่ก็จะรู้นะครับทำคุณภาพคุณธรรมจึงมีความสุขข้อนี้ตอบได้ไม่ยากนะครับทำให้คนมีรายได้อันนี้จะเป็นผลพวงนะครับเป็นผลพวงจาก เป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาชุมชนนะครับข้อนี้จึงตอบว่าขอไข่ครับข้อต่อไปนี้นะครับข้อที่2ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ข้อใดมีความหมายว่าความสมดุลในการพัฒนานะครับ วงเลยครับคำว่าสมดุลกนะครับก พัฒนาโดยดึงพลังความสามารถในตัวคนออกมาใช้ประโยชน์เพื่อชุมชนขอส่งเสริมและพัฒนาการทำงานเป็นกลุ่มค การส่งเสริมและพัฒนาความยุติธรรมตามสิทธิของความเป็นมนุษย์งองู พัฒนาทั้งทางด้านวัตถุและจิตใจให้ได้สัดส่วนควบคู่กันไปนะครับข้อนี้ท่านต้องไปโฟกัสนะครับไปโฟกัสที่ความสมดุลในการพัฒนานะครับข้อไหนที่เกิดความสมดุลในการพัฒนานะครับคำถามว่าข้อความในตอนนี้ข้อใดมีความหมายว่าความสมดุลในการพัฒนานะครับดูข้อกนะครับพัฒนาโดยดึงพลังความสามารถในตัวคนออกมาใช้ประโยชน์เพื่อชุมชนสมดุลนะฮะ ขอส่งเสริมและพัฒนาการทำงานเป็นกลุ่มคอการส่งเสริมและพัฒนาความยุติธรรมตามสิทธิของความเป็นมนุษย์ให้ตัดช้อยทีละข้อทีละข้อไปข้อนี้นะครับ ไปให้เลยพัฒนาทั้งทางด้านวัตถุและด้านจิตใจควบคู่กันไปนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลในการพัฒนานะครับด้านวัตถุและด้านจิตใจมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับข้อนี้จึงตอบว่างองูถูกต้องนะครับ ข้อที่3นี้นะครับถามว่าข้อใดกล่าวถึงการที่นักพัฒนาชุมชนจะเข้าถึงประชาชนไม่ถูกต้องนะครับการที่นักพัฒนาชุมชนจะเข้าถึงประชาชนไม่ถูกต้องก็นะครับพัฒนา ชุมชนจะต้องพยายามยัดเยียดความคิดว่าดีกว่านะครับดีกว่านั้นให้กับประชาชนเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ขอไข่การพัฒนาถือว่าความคิดเห็นของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญมาละคอนักพัฒนาชุมชนจะต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนถูกต้องไหมครับ งอพัฒนาพยายามจะทำทุกอย่างให้ประชาชนเห็นชอบในการเปลี่ยนแปลงข้อนี้เข้าหลักนะครับเข้าหลักที่ว่านักพัฒนาชุมชนเรานะมีหน้าที่ที่จะต้องไปกระตุ้นเตือนจูงใจประสานงานและระดมพลังดึงเอาศักยภาพนะครับของประชาชนพี่น้องชาวบ้านนี้ออกมา เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้พยายามแก้ไขปัญหาด้วยตนเองก่อนนี้เห็นช้อยเลยนะครับพยายามยัดเยียดความคิดเห็นว่าดีหนูว่าพี่ว่าผมว่าข้อนั้นข้อนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับตัดไปเลยยัดเยียดให้ประชาชนเพราะว่านักพัฒนาเราเนี่ยจะไม่พยายามไปยัดเยียดนะครับ สิ่งต่างๆให้กับพี่น้องชาวบ้านแต่จะใช้หลักนะครับในการกระตุ้นเตือนจูงใจประสานงานและระดมพลัง ข้อนี้นะครับเฉลยกอไก่นะครับ ข้อนี้ง่ายนิดเดียวนะครับข้อ4หลักในการพัฒนาชุมชนใช้วิธีแบบประชาธิปไตยยึดหลักการใดนะครับกอไก่ยึดถือเสียงข้างมากเป็นเอกฉันท์ใช่ไหมครับขอไข่ยึดถือเสียงข้างมากรับฟังทุกปัญหาขอควายยึดถือเสียงข้างมากรับฟังเสียงข้างน้อยถูกต้องไหมครับงองูยึดถือเสียงส่วนใหญ่เป็นสำคัญ ข้อไหนครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับยึดถือเสียงข้างมากรับฟังเสียงข้างน้อยเป็นหลักในการพัฒนาชุมชนในการใช้วิธีแบบประชาธิปไตยนั่นเองครับข้อที่5นะครับถามว่ากระบวนการพัฒนาชุมชนต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับต้องทำอย่างต่อเนื่องนะเป็นกระบวนการกลวิธีที่นักพัฒนาชุมชนจะต้องใช้นะครับในการดำเนินงานตามแผนนะครับและโครงการคือข้อใดกลวิธีที่นักพัฒนาชุมชนจะต้องใช้ในการดำเนินตามแผนและโครงการคือข้อใดกอไก่การสร้าง ความสัมพันธ์กับคนในชุมชนขอไข่กระตุ้นให้ประชาชนได้รู้เข้าใจและตระหนักในปัญหาของชุมชนคอควายนะครับการใช้ความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาวิธีการวางแผนการเขียนโครงการโดยใช้เทคนิคการวางแผนให้ประชาชนมีส่วนร่วมงองูนะครับการเป็นผู้ช่วยเหลือสนับสนุนใน2ลักษณะคือด้านวิชาการและเป็นผู้ส่งเสริมให้ชาวบ้าน มามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานข้อนี้จะต้องไปอ่านเรื่องหลักการทฤษฎีนะครับเรื่องหลักการทฤษฎีในหน้าที่16 17ของหนังสือนะครับท่านไปดูนะครับเขาบอกว่ากระบวนการพัฒนาชุมชนที่ประชาชนมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนมีดังนี้นะครับมีอะไรบ้างการศึกษาชุมชนนะครับเป็นการสอบแสวงหาเนี่ยข้อที่2การนะครับให้การศึกษาแก่ชุมชน3การวางแผนโครงการ4การทำงานตามแผนโครงการนะครับ5การติดตามประเมินผลแต่เขาถามว่าข้อนี้นะครับการดำเนินงานตามแผนโครงการใช้กลวิธีสำคัญดังนี้นะครับการเป็นช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือสนับสนุนใน2ลักษณะมีอะไรบ้างนะครับเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านวิชาการเช่นการแนะนำเป็นการให้คำปรึกษาในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานนะครับข้อที่2นะครับเป็นผู้ส่งเสริมชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานนะครับข้อนี้จึงตอบงองูนะครับจึงตอบงองูข้อที่6นะครับข้อนี้อยู่ในระเบียบ ของคณะกรรมการพัฒนาสตรีนะครับ2538และแก้ไขเพิ่มเติมนะครับถามว่าข้อใดมิใช่บทบาทของนักพัฒนาชุมชนในการคัดเลือกคณะกรรมการพัฒนาสตรีในแต่ละระดับนะครับถ้าใครอ่านเรื่องหลักการทฤษฎีการพัฒนาชุมชนข้อนี้ผมว่า ทำได้เลยนะครับเป็นผู้เอื้ออำนวยใช่ไหมเป็นผู้ให้ข้อมูลถูกต้องไหมครับหรือว่าเป็นผู้ร่วมคัดเลือก เรานักพัฒนะครับเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานชุมชนเป็นเจ้าหน้าที่เป็นนักพัฒนะครับจะเป็นไปมีส่วนร่วมในการคัดเลือกครับเจ้าหน้าที่จะต้องมีบทบาทในการวางตัวเป็นกลางข้อนี้ตอบได้ไม่ยากเลยนะครับตอบคอควายครับเราไม่ใช่เป็นผู้ร่วมคัดเลือกนะครับหรือว่าเป็นผู้คัดเลือกนะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีในแต่ละระดับนะครับข้อสุดท้าย ถามว่าหลักธรรมที่ช่วยนักพัฒนาชุมชนเนี่ยคล้องใจประชาชนให้เป็นผลสำเร็จคือข้อใดนะครับข้อนี้กอไก่สังหวัตถุ4ขอไข่ยศ4คอควายสัพพุริสธรรม7งองูอิทธิบาท4ข้อไหนครับข้อนี้ตอบสังคหวัตถุ4นะครับหลักธรรมที่ทำให้นักพัฒนาชุมชนเนี่ยครองใจประชาชน